มาดูครับตัวไม่โดน มาดูครับโดนไม่โดนครับโอ้โหไม่ไซส์แล้วครับ บัฟกันอีกแล้วครับ ปึ้งเอาแล้วครับโอ้ยโอ้ยมีไซส์ครับไอ้ไซส์นี่พอได้เลยครับ มาแล้ว มีไซส์เลยอะ น่าจะมีหกเจ็ดขีดตัวเนี้ย บัฟกันอีกแล้วครับกันอีกแล้วครับ ปึ้ง โดนไม่โดน ไม่โดนครับ ตัวยังใหญ่ ส่งไม่ทัน มาดูครับตัวไม่โดน มาดูครับโดนไม่โดนครับโอ้โหไม่ไซส์แล้วครับ โอ้ย ตามมากัดครับ ตามมากัดครับตัวนี้ นี่ครับตามมากัดครับ ส่งให้ยาวๆเลยครับตัวแรกกับท่าไม่กัดไม่โดนครับตามมาเรื่อยๆครับผมปล่อยเหยื่อเลย ผมปล่อยเหยื่อเลยครับ ก็ได้กัดไม่โดน ก็ นี่ครับกระตุกไปนี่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  นี่นี่ ลูกปลาอยู่ เสียวฟูจังวะ ติดข้างหลังแก๊กแก๊ก บับกันอีกแล้วครับ ปึ้งเอาแล้วครับโอ้ยโอ้ยมีไส้ครับไอ้ไส้นี่พอได้เลยครับมาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ โอ้โห ไซส์สวยครับไซส์สวย นี่ครับ แตงมือครับ ใหญ่เลยครับ เห็นกัดลูกปลาอยู่ครับ เห็นกัดลูกปลาอยู่ นี่ครับ เห็นกัดลูกปลาอยู่ โอ้ย นี่ครับไง ไซส์ใหญ่เลยครับมีไซส์เลยครับ มีไซส์เลยอะ น่าจะมีหกเจ็ดขีดตัวเนี้ย แต่อาจจะไม่ถึงโลครับ เห็นกัดลูกปลาอยู่หวดเลยครับโดนเลยตึ้ม บัฟกันเลยครับกันเลยครับ ปึ้ง โอ้ย อันนี้ก็ได้ครับไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ครับนี่ ตกที่เดิมครับ เห็นมันกัดลูกปลา เห็นมันกัดลูกปลา อันนี้กะว่ามันมันต้องซุ่มอยู่ครับเพราะปลาช่อนมันนิสัยมันชอบอยู่อย่างนี้ ผมก็เลยตีใส่เลย นี่ครับ ใส่พอได้ครับปลาเกลือ